วันที่ 5 เงินตรามหัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณคือความมั่งมี การบ่นว่าคือความยากจน บทสวดของนิกายคริสเตียนไซแอน ถ้าชีวิตคุณขาดเงินตราจงเข้าใจว่าการรู้สึกกังวล อิจฉา ผิดหวัง หมดกำลังใจ สงสัย หรือหวาดกลัวเกี่ยวกับเงินตรา จะไม่ทำให้มีเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นหรอก เพราะความรู้สึกเหล่านั้นเกิดจากการขาดการสำนึกรู้คุณเงินที่คุณมี การบ่นว่าหรือไม่พอใจเรื่องเงิน ถกเถียงเกี่ยวกับเงิน หงุดหงิดเรื่องเงิน จู้จี้เกี่ยวกับราคาข้าวของ หรือทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ใช่วิถีของการสำนึกรู้คุณ เงินในชีวิตคุณจึงไม่มีวันดีขึ้น มีแต่แย่ลง ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร การมัวแต่คิดว่าคุณมีเงินไม่พอจ่าย ก็เป็นการไม่สำนึกรู้คุณเงินที่คุณมี คุณต้องกำจัดสถานการณ์ปัจจุบันออกจากใจ และรู้สึกสำนึกรู้คุณในตัวเงินที่คุณมีแทน เพื่อเงินในชีวิตจะได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ผู้ที่สำนึกรู้คุณเงินตรามากจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณเงินตราจะถูกริบเงินเล็กน้อยที่มีไปด้วย การสำนึกรู้คุณเงินตราเวลาคุณมีอยู่น้อยเป็นเรื่องท้าทายนะ แต่เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกอย่างจะไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าคุณจะสำนึกรู้คุณ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทำ ประเด็นเรื่องเงินอาจเป็นกลลวงให้หลายคนได้ โดยเฉพาะเมื่อมีไม่พอใช้ ดังนั้นจึงมีปฏิบัติการเงินตรามหัศจรรย์อยู่ 2 ระดับ จำเป็นที่คุณต้องอ่านปฏิบัติการการเงินตรามหัศจรรย์นี้ทั้งหมดให้ละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นวัน เพราะคุณจะต้องปฏิบัติการเรื่องเงินนี้ต่อเนื่องไปตลอดวัน นั่งลงและใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อคิดย้อนไปถึงวัยเด็ก ก่อนที่คุณจะมีเงินเอง ไม่ว่าน้อยหรือมาก ขณะที่ย้อนนึกถึงความทรงจำแต่ละครั้ง ถึงตอนที่มีคนจ่ายเงินให้คุณ จงกล่าวและรู้สึกถึงคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ให้เต็มหัวใจในสภาวะการแต่ละครั้ง คุณมีอาหารกินเสมอหรือไม่ คุณมีบ้านอยู่อาศัยหรือเปล่า คุณได้รับการศึกษามาหลายต่อหลายปีไหม แต่ละวันคุณไปโรงเรียนอย่างไร คุณมีหนังสือเรียน อาหารกลางวัน และทุกสิ่งที่จำเป็นในการไปโรงเรียนหรือไม่ ตอนเป็นเด็กคุณมีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนหรือไม่ ของขวัญวันเกิดที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดที่เคยได้รับเมื่อตอนเป็นเด็กคืออะไร คุณมีจักรยาน ของเล่น หรือสัตว์เลี้ยงไหม ช่วงที่คุณเติบโตเร็วมาก คุณมีเสื้อผ้าที่เปลี่ยนขนาดไปตามร่างกายคุณไหม คุณได้ไปชมภาพยนตร์ เล่นกีฬา เรียนดนตรี หรือมีงานอดิเรกอื่นใดไหม เวลาไม่สบาย คุณได้ไปหาหมอและได้ยามากินบ้างไหม คุณได้ไปหาหมอฟันบ้างไหม คุณมีข้าวของจำเป็นที่ต้องใช้ทุกวัน อย่างแปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ และแชมพูไหม คุณได้นั่งรถยนต์ไปไหนมาไหนหรือเปล่า คุณได้ดูโทรทัศน์ ใช้โทรศัพท์ ใช้ไฟฟ้า และประปาไหม สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ต้องใช้เงิน และคุณได้รับโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ขณะที่คุณย้อนความทรงจำกลับไปในวัยเด็กและวัยรุ่น คุณก็จะตระหนักว่าสิ่งที่คุณได้รับมานั้น มากมายเหลือเกินหากเทียบกับเงินที่ได้มาจากการทำมาหาเลี้ยงชีพ จงสำนึกรู้คุณในทุกๆ สภาวะการและทุกๆ ความทรงจำ เพราะเมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ เงินที่คุณได้รับในอดีตได้อย่างจริงใจ เงินของคุณก็จะเพิ่มพูนขึ้นในอนาคตอย่างน่าอัศจรรย์กฎแห่งจักรวาลรับประกันได้ เพื่อจะเดินหน้าปฏิบัติการเงินตรามหัศจรรย์ต่อได้ ให้หยิบธนบัตรใบละ 20 บาทขึ้นมา1ใบ แล้วเขียนลงบนกระดาษสติกเกอร์ ซึ่งคุณจะติดลงบนธนบัตรว่า ขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต นำธนบัตรมหัศจรรย์ใบละ 20 บาทติดตัวไปด้วยในวันนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าเสื้อ หยิบออกมาถือไว้ในมืออย่างน้อย ครั้งหนึ่งในตอนเช้า และครั้งหนึ่งในตอนบ่าย หรือหลายครั้งตามต้องการ อ่านข้อความที่เขียนไว้และจงสำนึกรู้คุณเงินตรา อันมากมายเหลือเกินที่คุณเคยได้รับมาในชีวิต ด้วยใจจริง ยิ่งจริงใจมากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้พบการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ในสถานการณ์ทางการเงินของคุณเร็วขึ้นเท่านั้น คุณจะไม่มีวันรู้ล่วงหน้าเลยว่าเวลาไหนเงินของคุณจะเพิ่มพูนขึ้น แต่คุณก็น่าจะได้เห็นสภาวะการแตกต่างหลากหลายที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้คุณมีเงินมากขึ้น คุณอาจพบเงินที่ไม่เคยรู้เลยว่ามีอยู่ ได้รับเงินสดหรือเช็คมาโดยไม่ได้คาดฝัน ได้รับส่วนลด เงินจ่ายคืน หรือการลดราคา หรือในรูปแบบของวัตถุสิ่งของที่จะมีค่าเป็นเงินให้คุณ หลังจากวันนี้ให้ใส่ธนบัตรมหัศจรรย์ใบละ 20 ของคุณ ไว้ในที่ที่คุณจะเห็นอยู่ทุกๆวัน เพื่อเตือนให้คุณสำนึกรู้คุณเงินอันมากมายเหลือล้นที่คุณเคยได้รับ อย่าลืมว่ายิ่งมองธนบัตรมหัศจรรย์ใบนี้บ่อยแค่ไหน และรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่คุณเคยได้รับเพียงใด คุณก็จะทำให้ความมหัศจรรย์บังเกิดขึ้นเท่านั้น การสำนึกรู้คุณเงินอย่างมากมายล้นเหลือจะเท่ากับเงินที่มากมายล้นเหลือ ถ้าพบสถานการณ์ที่คุณเกือบจะแสดงความไม่พอใจอะไรบางสิ่งที่เกี่ยวกับเงิน ไม่ว่าจะผ่านทางคำพูดหรือความคิด ให้ถามตนเองว่า นี่ฉันเต็มใจจะสูญเสียการบ่นหรือไม่พอใจนี้หรือเปล่า เพราะการบ่นหรือไม่พอใจเพียงครั้งเดียวจะทำให้กระแสเงินที่ไหลมาช้าลง หรือถึงขั้นหยุดชะงักไปเลย จากวันนี้เป็นต้นไปให้สัญญากับตนเองว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนจากการทำงาน เงินจ่ายคืนหรือส่วนลด หรือของที่มีคนให้คุณซึ่งมีราคาเป็นเงิน คุณจะสำนึกรู้คุณเงินนั้นจริง ๆ สภาวะเหล่านี้แต่ละสภาวะแสดงว่าคุณได้รับเงินแล้ว และแต่ละสภาวะก็ให้คุณมีโอกาสใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเพื่อทำให้เงินของคุณเพิ่มพูนเป็นทวีคูณมากขึ้น โดยการสำนึกรู้คุณเงินที่คุณเพิ่งได้รับ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 5 เงินตรามหัศจรรย์ 1. ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข1คือ คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตซ้ำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 3 โดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. นั่งลงและใช้เวลาไม่กี่นาทีย้อนคิดไปถึงในวัยเด็ก และสิ่งต่างๆที่คุณได้รับซึ่งมีผู้จัดหาให้โดยคุณไม่ต้องเสียเงิน 3. เมื่อคุณย้อนระลึกความทรงจำแต่ละอย่างที่มีผู้จ่ายเงินให้คุณ จงกล่าวและรู้สึกคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณอย่างเต็มหัวใจในทุกๆสภาวะการ 4. หยิบธนบัตร 20 บาท หรือธนบัตรอื่นๆที่ยอดเงินไม่สูงมาก เขียนข้อความลงบนสติกเกอร์และติดไว้บนธนบัตรด้วยตัวอักษรตัวใหญ่และหนาว่า ขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต 5. นำธนบัตรมหัศจรรย์ใบนั้น ติดตัวไปในวันนี้หยิบออกมาถือไว้ในมืออย่างน้อยครั้งหนึ่งในตอนเช้า และครั้งหนึ่งในตอนบ่าย หรือหลายครั้งตามต้องการ อ่านข้อความที่เขียนไว้และจงสำนึกรู้คุณเงินตรา อันมากมายล้นเหลือที่คุณเคยได้รับมาในชีวิตด้วยใจจริง 6. หลังจากวันนี้ให้วางธนบัตรมหัศจรรย์ใบละ 20 บาทของคุณไว้ ในที่ที่คุณจะเห็นอยู่ทุกๆวัน เพื่อเตือนให้คุณสำนึกรู้คุณเงินอันมากมายล้นเหลือที่คุณเคยได้รับ 7. ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดี ที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้